เรียนเจ้าแม่เจ้าถ้ำเจ็ดสิบสองแห่งมาพร้อมแล้วค่ะ
รู้แล้ว
คารวะเจ้าแม่ขอเจ้าแม่อายุยืนนานคู่เขาเทียนซาน
ปีที่ผ่านมาพวกเจ้าว่าง่ายเป็นที่พอใจของข้า ข้าจึงให้ยาถอนพิษยันคุ้มชีพเป็นรางวัลแก่พวกเจ้า
กราบขอบคุณ
ขอบคุณแม่เฒ่า
เอาไป ได้ยันคุ้มชีพ ใครพักดีพลังเพิ่มพูน ใครทรยศชีพจรขาดสิ้น ทรมานยิ่งกว่าตายทั้งเป็น ใครอยู่หรือตายต้องแล้วแต่ข้า
เจ้าทำลิงเซียมาพบค่ะ
เจ้าแม่ข้าผิดไปแล้วกรุณาคืนช่วงล่างให้ข้าด้วยเถอะเจ้าแม่
ก็เผาทิ้งไปแล้ว
ท่านเผาทิ้งไปแล้ว
ข้าไม่มีช่วงล่างแล้วข้าจะอยู่ได้ยังไงอะ
มันออกไป
ค่ะ
ใครทรยศข้าเจ็บยิ่งกว่าตาย ใครอยากเอาอย่างเขา ก็ลองดู
ข้าน้อยไม่กล้า
เจ้าแม่หลี่ชิวซุยมาแล้ว หูซิงหยุนสบายดีเหรอ
ฮะนางแพทย์สยา กล้าดียังไงเรียกตัวเองเป็นเจ้าแม่ ข้าหูซิงหยุนเป็นผู้ครอบครองวังเทพวิหก ข้าจึงเป็นเจ้าแม่เทียนซานทั่วพิภพเนี้ยมีเพียงหนึ่งเดียว
หูซิงหยุน เจ้าแอบฝึกวิชาอมฤตบีบจนศิษย์พี่อยู่ไม่ได้แล้วก็ยึดวังเทพวิหก ละครชุดนี้เจ้าเล่นคนเดียวตลอดเรื่อง ไม่อายคนบ้างหรือไง
ฮะเหลวไหล ดูสิเจ้าถ้ำเจ็ดสิบสองแห่งบนเทียนซานสยบต่อข้าไม่มีข้าหูซิงหยุน สำนักเทียนซานจะเฟื่องฟูขนาดนี้ไหม
ทำไมเพราะถูกควบคุมด้วยยันคุมชีพพวกเขาหรือจะยอมฟังอีแก่อย่างเจ้า
บังอาจ
หุบปากนะ
ไม่ต้องพูดมาก เจ้าจะยังไง
เจ้าแม่เทียนซานมีได้คนเดียว
อยากจะสู้กันที่ไหน
เทียนซานคือเขาสวรรค์ก็ต้องสู้บนฟ้าสิ หูซิงหยุนแน่จริงตามมา
ฮะข้าคือเทพสวรรค์บังอาจท้าข้าไปสู้บนฟ้าเหรอ ถอยไป หลี่ชิวซุยแน่จริงอย่างนี้สิ
คนต้องหนีไม่ใช่ข้าแต่เป็นเจ้าต่างหาก
ท้องฟ้ามีตะวันจันทราข้าฝึกพลังอมฤตมาอยู่บนฟ้าเจ้าจะสู้ข้าได้เหรอ
แล้วเจ้าจะรู้
<laughs> พระจันทร์เต็มดวงท้องฟ้ากว้างใหญ่ล้วนเป็นใจให้ข้าใครจะสู้ข้าได้